สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับพ่อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้ได้ตำกุ้ง
สวัสดีจ้า กุ้งสดพี่น้องจ้า
มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าลูกชายก็สิตำกล่องคือเก่าล่ะจ้ายับไปหน่อยกันเนาะ
โตบักยาย
<laughs> มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มามาพี่น้อง ปาดตำกุ้งเป็นตัวเลยพี่น้อง พูดอ่ะ อืมแบบ
สตอ
แบบ
แข็ง ตัดมาใหม่ๆอยู่ซื้อมาฝากแม่เจี๊ยบ
คุณนะจ้าที่ซื้อมาฝาก อืมนั่น ลูกใจ นับกล้อง
มาเลยพี่น้อง กินก่อนแม่เจี๊ยบ โอ้ยเนาะ เดี๋ยว ว่ากันนะพี่น้องเนอะ ผู้กวนกับกวน
ลูกซ้ายหยับกล้องพี่น้องจ้า
ซี่ค่ะจ้ะ
อืม
กินกับข้าวเหนียวอร่อยที่สุด
อืม ตัวงามครับ อืมนึกไง อืมอืม อืม สุดยอด
แซ่บเลยพี่น้อง เป็นก้อยก็ได้เป็นยำก็ได้ เป็นตำก็ได้
เอิ้นปนได้บ่แม่
บ่
ไม่แม่
ยำกุ้ง
แซ่บแซ่บ ถือกล้วยกุ้งเต้นพี่น้องเต้นตัวใหญ่จ้ะ เรียกมาละ อืม ลิ้นใหม่ไงพี่น้อง อืม อืม ปัง อืม คือน้ำใดกับคุ้มน้ำนั่นแหละพี่น้อง เนี่ย เอาพี่
เอาหมีไปหมดแล้ว
จำน้ำก่อนพี่น้อง ปาด
แต่จับ จับ ตั้งงามหมดแล้ว ขัดคนไทยเราเลย
ขัดคนขายออกก่อน ให้คนกินไง นะจ๊ะ อืม
ป้าเนื้อแม่
เนื้อลายจ้ะ
ยำมันเป็นหน่อยเนี่ย โลนึง โลนึง
ไม่ช่วยจ้ะ
แม่ก็หลายค่ะ
มันห่อนเนาะ
เพิ่งมาเคียนี่กันเลย มันมาเคียยัง
เออ
คืน บ่กิน
คืนบ่ มันหืนเด้คืน
บ่กินจ้ะ มันบ่อยากคืน มันไปตัดสตอ
บ่ อืมเอามากิน
กินหลายอย่าง
เป็นยังไง
มัน อืม
อืม
ไม่ที่แม่ซื้อมา
จ้ะ
ไม่เหรอ มันพอไม่เกี่ยว
มันเกี่ยว เกี่ยวเหลือง
แซ่บ แกง แกงแจ่วพ่วง
อืม อากาศร้อนครับ
น้องเห็นลงสีฮอนบ่
ฮ้อนบ่ลงแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้องมันไม่เจ็บเลย
อืม นั่งเดี๋ยวก็เบียดหน่อย ขอน้ำไหมแม่ นี่ก็ กินไหนจะไปนอกจ้ะ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้าบ่หมดหรอกมันโลนึงจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาด
คลิป
ใหม่ๆของช่องของแม่เพ็ญ Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแยงนำเด้อแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
น่ะกันอิ่มเป็นสั่นเด้
อยากให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นติดใจเนาะ
จ้ะ
เบิ่งแล้วมีความสุข พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขุสุขคนเด้อพี่น้องจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบฮักพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าบ่หมดดอกพี่น้องจ้า
ไปแล้วจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า